จันว้า กลายมาเป็นแท็บเล็ต
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ
ซัมซุง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea เช่นเคยค่ะ วันนี้แม่จินฮีจะมาอัปเดตโน้ตบุ๊กใหม่นะคะ ไม่ได้ซื้อมาทำ YouTube หรอกค่ะ แต่ว่าช่วงนี้โคโรนาทำพิษเด็กๆไม่สามารถไปโรงเรียนได้ เลยต้องเรียนทางออนไลน์อยู่บ้านนะคะ คอมเครื่องเดียวไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าลูกสาวสองคนใช้พร้อมกันไม่ได้ เลยจำเป็นต้องซื้อใหม่ รุ่นนี้ก็ออกมาใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นโน้ตบุ๊ก
เขาเฮ็ดหมุน
ก็มีทั้งปากกาแล้วก็เล่นได้ทั้งโน้ตบุ๊กและก็แท็บเล็ตในตัวเดียวกันค่ะ แต่ก็แพงพอสมควรนะคะ
จัน
เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ถ้าคิดเป็นเงินไทย
กลายมาเป็นแท็บเล็ตทีนี้
ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้หนึ่งคัน
จากโน้ตบุ๊กกลายเป็นแท็บเล็ต
รุ่นแพงเป็นแสนก็มีนะคะ
มีดินสอมีปากกา
แต่ว่า ก็
ให้
เพื่อประโยชน์นะคะเพื่อ
วาดเขียนตามความสะดวก
ซื้อมาใช้ประโยชน์ก็จำเป็นนะคะ
ไม่
ระบบทุกอย่างเหมือนมือถือทั้งหมดเลยค่ะ รุ่นนี้บรรจุแบตเตอรี่ได้นานถึง สิบ ชั่วโมงด้วยกันค่ะ เล่นได้นานอย่างจุใจไปเลยค่ะ หน้าจอกว้าง สิบห้าจุดหก นิ้วประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาอัปเดตโน้ตบุ๊กใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้ตามโชว์รูมซัมซุงนะคะ ค่ะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ก่อนจากช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ